สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้กะได้มาเข้าป่า เก็บผักหวานแย่ไข่มดแดงอีกแล้วเด้อจ้าทุกคนจ้า เสียงคนเก็บผักหวานแซวแซวจ้าพี่น้อง กว่าสิขายของแล้ว กว่าสิได้มานะจ้า ก็สวยจ้าพี่น้องจ้า นี่ค่ะ เก็บผักหวานไป งาม เอ้ย เต็มเลยจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่าเหลือคนอยู่เนาะ คนน่ะ เอิ้นกันแซวแซวอยู่ <laughs> น้องสาวเอารถไปจอดอยู่จ้ะ ขี่มอไซค์มามื้อ ปลาก็อยากไปหาพี่น้องเอ้ย ผักหวานก็อยากมาเก็บ ไข่มดแดงก็อยากแย่จ้ะพี่น้อง โอ้ย จ้ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวเล็มเอาก่อนจ้ะทุกคนนะคะ เพื่อทำเวลาจ้ะทุกคนจ้ะ บ่มีคนมา จนใบพือเบิดจ้ะ มึงดู ว้าย อ่อนเด้จ้ะทุกคนนี่ อ่อนอ่อน เบิ่งฟังเสียงเด็ดโลดจ้ะ มันอ่อน ว้า โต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  ผักหวานแม่อีพ่ออีแม่เบิ่งดู ทุกคนบนฟากพุ่น นี่จ้ะพี่น้อง จ้ะ งามหมดเลยจ้ะ เต็มเลยจ้ะ โอ้ย ปาดโต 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 น้องสาวแย่ไข่มดแดงคอยอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ พี่หนูมาเอาผักหวานก่อน เพราะว่าหยังคนหลาย <laughs> ย้านบ่ได้จ้ะ มาเก็บผักหวานก่อน เดี๋ยวให้น้องสาวแย่ไข่มดแดงเทไว้ถ่าจ้ะ ทุกคน ลวกเด้อ แซ่บแซ่บเด้อจ้ะทุกคน แล้วก็เฮ็ดแจ่วปลาร้า เฮ็ดอันพริกป่น แล้วก็เอาน้ำปลาร้าใส่ ผงชูรสใส่เท่านั้นแหละจ้ะทุกคนจ้ะ แซ่บจ้ะ รุ่นเนี้ย ป๊าด โอ้ย พี่น้อง โอ้ย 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 เอ๊ะ อุ้ย งาม มันได้ฝน แต่ว่ารสชาติมันก็สิบ่แซ่บคือตอนมันแล้งๆเด้อจ้ะทุกคน เดี๋ยว พุ้นน่ะ มันเต็มจ้ะทุกคนเพีย หั่น เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเด้อจ้ะ สองมือก่อน ฟ้าวน้องสาวสิเอิ้นจ้ะ เดี๋ยวพ้อหม่องงามสิถ่ายให้เบิ่งอีกจ้ะทุกคน กำลังแตก โอ้ย อ่อนซ้อน งามคักจ้ะทุกคน เอาจังไหน เอายาวก่อนเนาะ เอาน้อยๆไว้ก่อน แต่ว่ารุ่นนี้เอาบ่ได้เด็ดเด้อนี่จ้ะ แกงเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย โอ้โหเนาะจ้ะ ไป ไป เก็บต่อจ้ะ ฮังมดแดงจ้ะ ฉีกเบิ่งแล้วไข่จ้ะ เดี๋ยวเราไปเอาถาดมาจกเอาจ้ะทุกคนจ้ะ หลายฮังจ้ะทุกคน เดี๋ยวเอาถาดมาฮองเอาจ้ะ ไข่เบิดจ้ะจังซี่ พาไปเก็บผักหวานต้นนั้นแล้วก็กลับไปหาน้อง
หวานจ้ะทุกคน ตอมัน ตอน้ำดิน งามงามจ้ะพี่น้อง
ตอนนี้น้องสาวแนมทางแล้วจ้ะ มาได้พักหนึ่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวเขาสิหายให้อยู่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่ล่ะทุกคนค่ะ ก็สะออนเนาะ มัก เป็นคนมักเก็บผักหวานจ้ะพี่น้อง <laughs> อย่าว่าเถาะ <laughs> มักทุกอย่างหากินกับธรรมชาติจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ มึง ไป วันนี้ไปหาน้องจ้ะทุกคน งามๆ จ้ะ งามงาม <laughs> ไปหาน้องจ้ะ เขาจ่มหาแล้วปานนี้ มาได้พักหนึ่งแล้วจ้ะ ไปไปไป พี่น้อง มะม่วงหวานต้นนี้จ้ะ ป๊าด ทุกคน โอ้ย มาโพดมาโพดแต่จ้ะ มีหอนฮังมดแดงนั่นน่ะ
น้องสาวแย่ไว้ถ่า แม่เป้งจ้ะทุกคน แม่เป้ง แม่เป้ง ไข่นิดหน่อยจ้ะ นี่ เก็บใส่ถุงไว้แล้วก็มีแม่เป้ง เดี๋ยวเก็บแม่เป้งก่อนจ้ะ น้องหายบัดนี้ น้องสาวแย่ไว้ถ่า หากันบ่พ้อ หาให้กัน มันก็เห็นกันจ้ะ <laughs> มันหมานจ้ะ
ดีดีจ้ะทุกคนจ้ะ ก็เห็นอยู่ต้นแดงข้างล่างมีเด้อฮัง นั่น ฝากอุ้มไผ่ไปทางนั้น ริมคลอง โอ้ย ไข่เลยจ้ะทุกคนจ้ะ มาแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ ไข่จ้ะ งามงามจ้ะ ไปเอาไปเข้าฮ่มไปฟัดกันจ้ะ
ถาดเมื่อกี้นี่จ้ะ ผุ่นไข่ได้หลายแล้วจ้ะ ไป เทใส่ถังแล้วไปเทอีกจ้ะ อยู่ในสวิงพุ่นจ้ะ
ฮังมดแดงจ้ะทุกคน ฝนตกมาใบไม้ก็แตกเขียวจ้ะทุกคนจ้า ฮังมดแดงก็เริ่มหลายจ้ะทุกคนจ้า กะพอได้อยู่จ้ะ ฮังหลายอยู่ ต้นขนวนนี่ก็มี โอ้ ต้นขนวนคือต้นอิหยังบุล่ะ เฮ้ย เสียงมันตกใส่ดู โปะโปะโปะอยู่ ไข่ โอ้ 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 มันเอาอย่างมันติดกิ่งจ้ะทุกคนจ้ะ ไข่เนี่ยมีฮ่มไม้อยู่หลายจ้ะทุกคน พอแล้ว ฟึบ ไป เทเอาจ้ะ ยอดผักหวานต้นนี้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปส่องเบิ่งหมอนี่นี่ฮังมด บาด ทุกคนจ้า เอา เก็บซอยกันก่อนบัดนี้ ทุกคน ตัวอ่อนคักบ่จ้า พี่น้องจ้า เออ ดกคัก เก็บซอยกันกันจ้า ทุกคน ผักหวานแต่ละต้น เดี๋ยวเบิ่งจ้า มันจะสะออนอีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย โอ้โหจ้ะ เก็บให้เบิ่งแหน่ บ่เก็บให้เบิ่งแหน่เนาะจ้ะเนาะ ผู้แย่ไข่มดแดงก็แย่จ้ะ ฟ้าว ฟ้าวนำกันจ้ะทุกคน ให้เบิ่งแหน่ พี่น้องว่า โอ้ย ฮ้อนใจขาด เออ พี่น้องจ๋า เอาละหวาน เออ รวบ ปึ๊บ โอ้ย เออ นี่ทุกคน ลาวก่อน สองมือก่อนจังสิเร็วจ้ะ สิได้ทันน้องเนาะจ้ะเนาะ ฮังมดแดงก็เต็มต้นแต่อยู่จ้ะ พี่น้องก็เก็บผักหวาน น้องสาวก็แย่ไข่ไปจ้ะ เราจะไปเก็บผักหวานกันจ้ะ เห็นต้นผักหวานไว้แล้วจ้ะ ให้เขาแย่ เอาถาดไว้ให้เขาเทถาดเนาะจ้ะเนาะ ไป เก็บผักหวานกันเฮา อ๋อ ยอดผักหวานแต่ละต้นนะจ้ะทุกคน ต้นใดก็ต้องพอต้นนั้นเลยจ้ะ บางต้นก็แมงจีนูนลงแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง งามหลายจ้ะ บ่มีคนมา ตั้งแต่ฝนตกมานี่บ่มีคนมา ตั้งแต่สงกรานต์ คนบ่ค่อยมาเก็บ เพราะค่ากินสงกรานต์กันจ้ะพี่น้อง โอ้ย ถ่ายอีหยังดอกเว้ย ถ่ายวิดีโอก็ได้เนาะพี่น้อง ถ่ายบ่ให้เบิ่งนำเว้ย <laughs> มดแดง มดแดงก็มักอยู่แถวๆนี้ก็ต้นผักหวาน เก็บยากกว่านี้จ้ะทุกคน เออ โอ้ย เต็มเลย โอ้ย มดขึ้นเต็มหัวแล้วบัดนี้ ถุงมือบ่ได้ใส่กัดมือบัดนี้ เอ้า เก็บฟ้าวพี่น้องเอ้ย มดแดงก็หลาย เออ เออ มันกัดเจ็บ มันกัดเจ็บค่ะพี่น้อง เออ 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 เนี่ย ลวกจ้ะทุกคน ลวกกินจ้ะ โอ้ย จ้ะพี่น้อง ยอดผักหวานด้วย งามอีหลีเลยจ้ะ มันเกิดหลายรอบแล้ว มันก็เลยบ่ดกปานใดจ้ะ แต่ว่ามันก็งามนะจ้ะทุกคน เพราะเขาเก็บไปหลายรอบแล้วนะจ้ะ คนหนึ่งก็นั่งอยู่เศร้าเมื่อย พี่เก็บผักหวานไป ไปเอาต้นนั้นจ้ะทุกคนนั่น คุณ ฟังอุ้มอยู่
พี่น้อง ยอดผักหวานอุวะงามๆ ได้อันใดเอานั่นเนาะจ้ามื้อนี้ ไข่เด้อก็ได้ครึ่งโลซั่น ถึงว่า เอาครึ่งโล บ่ได้ฮอดโลก็ซ่าง <laughs> เมื่อย คนเมื่อยจ้ะพี่น้อง ได้เท่าใดก็เอา ไปแกงขายจักหม้อหนึ่งก็ได้จ้ะทุกคนนะคะ ออกบ้านมาขอให้มีแนวใดเนาะจ้ะ ว่ายามมื้อเช้าเฮาแกงขายกันอยู่แล้ว แกงเอาก็ได้ กันบ่ได้หลายจ้ะ งามงาม ไป ไปกันต่อจ้า
ทุกคนเอ้ย อัวก็อัว เต็มอยู่ดูดู โอ้ย ขยันพอได้กินอยู่เด้อจ้า บ้านพี่หนูก็ได้จ้ะทุกคน เห็นอีกแล้วต้นนี้ ขยันบ่มีอดดอกบ้านนี้พอได้กินจ้ะ มีของให้หากินอยู่จ้ะ จังหาปลาจั่งซี้ก็บ่อึดจ้ะทุกคน พุ่น เห็นต้นมันอีกอยู่ ไปเลาะเบิ่งอีกจ้ะ ไกลๆ พุ่นอีกจ้ะทุกคน เต็มเลยจ้ะ <laughs> โอ้ย บ้านพี่หนูของกินหากินน่ะ พอได้กินอยู่เด้อจ้ะ อิหยังก็ได้ บ่ว่าสิเป็นอึ่ง บ่ว่าสิเป็นปลาเนาะจ้ะเนาะ อึ่งนี่ก็ต้องฮู้หา เป็นคนฮู้แหล่งต้องจ้ะ จั่งหลานชายนี่ ที่ได้หลายๆ นั่น หลานชายเด้อจ้ะ เขาฮู้หม่องจ้ะทุกคน แล้วก็เขาก็บ่ย้านนำจ้ะ เขาไปจับกลางคืนเขาบ่ย้านนะจ้ะเนาะ เขาก็ไป เขาก็ได้หลายจ้ะ จั่งพี่หนูนี่ได้แค่ตุ่มละ พี่หนูย้าน ค่ำมามืดมาย้านโลดจ้า นี่ ไปเก็บต้นนั้นจ้ะพุ่นน่ะ โอ้ย พี่น้อง ยอดเนาะ เต็มเลยสังหางอยู่จ้ะ นี่ ผักหวาน โอ้ย ตาย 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 เฉพาะพี่น้องกันมาเก็บได้ 7 กิโลพะนะว่า มื้อหนึ่งอะ มึงนึกยอดผักหวาน เออ เดี๋ยวหมุนเอาหมู่นั่นก็ได้จ้ะ มันเก็บยากจ้ะ นั่น ตั้งล่างจ้ะ จ้ะทุกคน เอ้ย ดอนกลางนี่แฮงหลายเลยจ้ะ แต่ว่าหันบ่ไปดอกจ้ะ เมื่อย มันฮ้อนไหมจ้ะทุกคน ฮ้อนเมื่อยแล้วนี่จ้ะ จักโมงเอง มากับน้อง ขี่มอไซค์เอามื้อนี้จ้ะ ไปเอาต่อจ้ะ นี่เลยจ้ะพี่น้อง ผักหวานป่า ผักหวานธรรมชาติเลยพี่น้อง สะออนบ่จ้ะ นี่ ขอบคุณทุกๆการรับชมเด้อจ้ะ ตอนนี้ดูเหมือนจะ <laughs> ท่านผู้ชมหน่อยจ้ะ แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะ รักในการถ่ายทำวิดีโอจ้ะทุกคนจ้ะนะคะ คอนเทนต์บ่โดดเด่น แต่เฮารักการทำจ้ะทุกคน นี่ พุ่นเห็นอีกแล้วจ้ะ พุ่นน่ะ ยอดสักหลากอยู่พุ่นจ้ะ พุ่น เห็นบ่จ้ะนั่น ไปทุกคนจ้ะ ผักตูบหมูก็เกิดแล้วจ้ะ นี่ เอาไปนำจ้ะ ผู้เฒ่ามักกินจ้ะ หอมดีเพิ่นว่า บ่แก่เด้อจ้ะ อ่อนๆเท่านั้นเลยจ้ะ นี่ กรอบๆ เบิ่งเลย ยอดมันน่ะ โอ้ย อ่อนซ้อนนี่พี่น้องเอ้ย
เอาโลด ไปเลือกเอาจ้ะ ไปหาเบิ่งอีกจ้ะ แป๊บนึง สิได้โง่ไปหาน้องทุกคน ยอดมันแม่ โอ้ย แต่มันสะออนเด้จ้ะ มันเป็นคนมักเก็บผักหวานจ้ะพี่หนูนะ เห็นผักหวานบ่ได้ต้องขอเก็บจ้ะ สะออน มักเก็บผักหวานจ้ะ แล้วก็มักกินนำด้วยจ้ะ เนี่ย มึงดู เอ้ย ไปหาอีกจ้ะ บ่ได้กลับง่ายดอก ผักหลายจ้ะ เต็มถุงแล้วจ้ะ แต่ไข่ ดู เออ ข้อยเอาไข่ไปนำกะสิกระเทือนกระทบว่า ข้อยใส่ตะแกรงมา ไปให้เฮีย
มันได้หน่อยเฮีย
จ้า ทุกคนจ้า นั่งเซาเมื่อยถ่าน้องเนาะจ้ะเนาะ เขาย่างไปป่าต้นบักม่วงพุ้นจ้ะทุกคน พุ้นละ แล้วเพียงในไกลพุ้นน่ะ เขาย่างไปแย่ไข่มดแดง เขาให้ถ่าอยู่นี่จ้ะ แม่นว่าให้ไปนำพี่หนูก็ไปบ่ไหวแล้วจ้ะ เมื่อยหลาย ฮ้อนหลายจ้ะทุกคน ย่างบ่ไหวแล้ว ขาก็เจ็บจ้ะทุกคน นั่งคอยน้องอยู่นี่กับรถเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเขาแย่เขาก็สิถือมาให้ฟัดอยู่นี่นะจ้ะทุกคน ฮังมดแดงก็มีอยู่จ้ะ ก็ใกล้พอโลแล้วล่ะจ้ะ ได้ไข่จักโลหนึ่งก็สิพากันกลับบ้านดอกจ้ะ เพราะว่ายังเมื่อยจ้ะ ผักหวานก็ได้หลาย ผักหวานก็ได้เป็นโลเลยจ้ะทุกคน เมื่อย เอาไปพักผ่อนจ้ะ เพราะว่าปีนี้บ่ค่อยแข็งแรงจ้ะ ผู้ใดก็ได้ น้องสาวก็เพิ่งฟื้นไข้จ้ะทุกคน ดีแต่ว่ามีลมอยู่แล้วพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวลมพัดมาวีวีดีดีพี่น้อง ดีแต่ว่ามีลม มีแฮง อยู่ได้นำลมจ้ะ ไคแน่ ถ่าน้อง เดี๋ยวน้องก็มาจ้ะทุกคน ไปฟัดไข่อีกแล้วล่ะ กลับบ้านจ้ะ ผักหวานได้หลายแฮง ผักอ่อนต้นอยู่จ้ะ โอ้ย ลมพัดมากะหาววันนี้จ้ะทุกคน ย่างเลาะเบิ่งฮังมดแดงว่าสี่ห้าฮังเลาะนี่ เดี๋ยวสิแย่ตื่มกันจ้ะ ไข่ก็ได้หลายแล้วจ้ะ อยู่พุ้นในยามพุ้น ในกระปุก เดี๋ยวรอน้องมา เขามาเบิ่งว่าเขาสิได้หน่อยได้หลายเนาะจ้ะทุกคน ทุกคนเบิ่งถาดนี่ น้องสาวไปแย่มานี่จ้ะ ไปคลุกแป้งแล้วไปฟัดอยู่บ้านอีกรอบนึงจ้ะทุกคนจ้ะ เมื่อยแล้ว หมดแฮงแล้วจ้ะ ไปบ้านกันจ้า
จ้าทุกคนจ้า สรุปผลงานไข่มดแดงของเราวันนี้นะคะ ยังหมานอยู่จ้า ได้ส่ำนี้แหละจ้าทุกคนจ้า เบิดแฮงแล้วจ้า ฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะเนาะ โอ้ งามอยู่เด้อละจ้าทุกคนจ้า ได้หลายอยู่จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งแม่เป้งกันจ้า นี่คือแม่เป้งของเรานะคะ วันนี้ โอ้โห มันก็บ่ได้ไข่หลายแล้ว ก็ละว่าแม่เป้งหลายเอากระดอกพี่น้องเอ้ย ไข่กับแม่เป้งท่อกันเอาโลดจ้าทุกคน นี่จ้าผลงานของเฮาก็ได้ ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า พ้อกันในคลิปวิดีโอถัดไปจ้า บ๊ายบายจ้า